ห้องที่เคยมีเขาอยู่ ในตอนนี้มันได้ว่างเปล่าไปซะแล้ว ใครที่มี Bobette อยู่กลายเป็นตัว rare แล้วนะครับ <laughs> นับว่าเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากที่เขาอัปเดตคริสต์มาสให้เรานะฮะ ในตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ส่วนวาเลนไทน์ก็ไม่มีเช่นกัน <laughs> ในวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นการต้อนรับการจากไปของเราตัวคริสต์มาส เอ๊ะ ต้อนรับเหรอ เราใช้คำผิดไหมวะ เอาเป็นว่าในวันนี้เราจะเล่นตัวนี้ฮะ Bobette ตัว main สุด rare ที่เราน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูหลังจากนี้ คงไม่มีแล้วนะจ๊ะ <laughs> เราเชื่อว่าใครที่ดูมาถึงคลิปนี้ คงเคยดูคลิปก่อนๆมาแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้กฎกติกากันดีแล้วนะ รูปลักษณ์ 10 คะแนน ความสามารถทางกายภาพ 10 คะแนน และความสามารถทาง ability 10 คะแนน ก่อนอื่นเราก็มาพูดถึงรูปลักษณ์ของแม่เม็ดบัวใหญ่ของเราก่อนดีกว่า ธีมคริสต์มาสใส่ชุดคลุมกันหนาว แต่มันไม่มีหิมะตกแล้วก็อาจจะร้อนๆหน่อยหน้าแดงเลยเห็นไหมล่ะ <laughs> แม่เม็ดบัวใหญ่เขาคล้ายๆนางงามอ่ะ เดินแบบดูดิอิดแอดอิดแอดอย่างเงี้ย ด้านรูปลักษณ์เอาไปเลย 8 คะแนน ส่วนความสามารถทางกายภาพ ด้วยความที่เป็น main <laughs> สองหัวใจอะเนาะมันก็ต้องโดนหักกันมาสักหน่อยไหมล่ะ การที่โดนงับได้แค่ทีเดียวมันอันตรายนะเว้ย ส่วน skill check นี่เหมาะกับการเล่นคนเดียวมากๆเลยนะ มีทั้ง 4 ดาว รอบนี้น่าจะปั่นไวพอสมควร movement speed 3 ดาวเองเหรอ ก็ไม่ดีไม่แย่พอได้อยู่ stamina นี่สุดๆแล้วฮะในการเล่นคนเดียว 5 ดาวเต็ม ชิวๆเลย แต่ว่าค่า stealth เนี่ยสิ 2 ดาวเองอะ <laughs> อาจจะลำบากในการเล่นคนเดียวสักนิดหนึ่ง แต่ว่าพอไหวนะ แต่สิ่งที่ลำบากมากที่สุดคงเป็น speed ในการปั่นเครื่อง 2 ดาวเองเหรอ ปั่นคนเดียวเหนื่อยแน่ๆเราก็เลยคิดว่าจะให้ความสามารถทางกายภาพไว้ที่ 7 คะแนนเท่านั้น และทีนี้มาพูดถึงความสามารถทาง ability กันบ้าง และน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่านะ ที่เราไม่ได้ให้0คะแนน ก็ในเมื่อเขามีทั้ง2 ability และหนึ่งในนั้น มันใช้ในการเล่นคนเดียวได้ ability ประเภท active นะฮะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะเราจะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญและมุดเข้าไปข้างในเป็นเวลา 8 วินาที ขยับตัวไม่ได้นะฮะ แต่ว่าแบบ passive เราไม่น่าได้ใช้ปะเพราะเล่นคนเดียวมันคงไม่มีใครมายืนกับเราหรอก ใครจะเอาไอรี stamina ไว้ 50%ล่ะทวิตเต็ดเหรอ มาทำไมไม่ต้อง ด้วยความที่มันมี ability 1 ดี ability 1 ไม่ได้ใช้ ก็เลยให้ที่ 5 คะแนน เป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความสามารถทาง ability นะฮะ ในตอนนี้ผมได้ทำการเปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn Shop อยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn Shop จะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะว่าเป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนไปทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ และก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวๆให้ทุกคนกดไปเลยฮะทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะคือหน้ายืนยันตัวตนให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลยในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะเท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะแล้วแบบนี้ชั้นที่เป็นของ Bobette จะยังอยู่ไหมอะ ชั้น 5 ชั้น 10 อะไรแบบนี้ไหมที่มีต้นคริสต์มาสอะสงสัยจังเลยแต่คงต้องไปดูเองซะแล้วก่อนหน้านั้นหนีจากชั้นนี้ก่อนแล้วกันนะสวัสดีขอนไม้โอ้เครื่องอยู่นั่นปั่นซะหน่อยแล้วปะล่ะโอ้ดูหลอด skill check สิฮะคอดเบงว้าวเฮ้ย speed ปั่นเครื่อง2ดาวเหรอแล้วว่ามันก็ไม่ช้านะอาจจะเพราะมีหลอด skill check นั่นไหมที่มันใหญ่ไปเองนั่นอะพอกดทีน้ำหมึกมันขึ้นเยอะอยู่นะมันมีผลไหมฮะการที่มันหลอดใหญ่หลอดเล็กเนี่ยเวลาเรากดได้สีเหลืองอะมันมีผลต่อการขึ้นน้ำหมึกปะ เนี่ยแบบพอหลอดใหญ่พอกดทีแล้วขึ้นไวกว่าพวกหลอดเล็กๆมีผลไหมหรือว่ามันเท่ากันทำไมเรารู้สึกว่ามันขึ้นเยอะกว่านะแล้วเห็นไปไหนหมดเนี่ย ใครเห็นโอ้ยเดี๋ยวก่อนไม้ตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอทำไมมาฝั่งนี้แล้วล่ะหลุดนะครับเห็นไหมที่ผมมี stamina ตั้ง200เลยนะวิ่งในทั้งวันอะเลขตัวคืออะไร โอ้ป๊อปปี้อยู่ไหนอะอย่ามา jump scare กันนะไม่ชอบชิวๆนะชั้นนี้เหมือนเป็นแค่ชั้นอุ่นเครื่องสำหรับทุกคนซะมากกว่าอ๋อจริงสิในเมื่อวาเลนไทน์เขาไม่อัปเดตหรือว่าเขาจะอัปเดตแบบ late เราก็ไม่รู้นะแล้วถ้าแบบนี้ทุกคนคิดว่าเขาจะอัปเดตอีกทีวันไหนได้ฮะมามีเทศกาลอะไรบ้างที่จะโผล่มาวะEaster egg เหรอมาบ่อยนะกิจกรรมนั้นอะหลายๆเกมเขาจะมีจริงๆวาเลนไทน์ก็มีแหละ <laughs> แล้วเห็นบางเกมก่อนวาเลนไทน์ด้วยซ้ำมาอัปเดตอะยกเว้นเกมนี้ว้าวโชนี่สินะความสามารถทาง ability 8 วิเดี๋ยวก่อนเฮ้ยจะหมดโอ้ว้าวเอามีตาหลังด้วยเหรอไปละฮ่าฮ่าฮ่าเออเออเออเอ็นเอ็นเอ็นเออเอ็นเอ็นนางงามเอ็นเอ้ยอะไรอะทีวีบอกทำไมกดตัวทีก็ได้ไม่ใช่เหรอนี่เหมือนกันเลย <laughs> อัปเดตมาใช่ไหมอันเนี้ยอัปเดตทำไมอะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าห้องนั้นมันยังอยู่หรือเปล่า <laughs> อะไรนะ เฮ้ยอ้าวคือออกทั้งชั้นเลยเหรอเนี่ยอย่างน้อยเอาแค่ต้นคริสต์มาสออกก็ได้ปะวะไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยโอ้กลายเป็นแค่ห้องทำ ว้าวก็มีนี่นะ <laughs> แต่เขาไม่น่าเอาออกเลยจริงๆนะฮะน่าจะตัดต้นคริสต์มาสออกไปก็ได้แล้วก็เก็บชั้นนั้นไว้อะเราชอบนะชั้นนั้นมันกว้างดีนั่นไหนก็ถือว่าเป็นชั้นใหม่แล้วว่ะ <laughs> หรือเขาไม่ได้เอาออกแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นสุ่มแบบอื่นไหมเป็นไปได้เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะเจอก็ได้โอ้โหเดินไปแล้ว พี่จะมาขู่อะไรผมหรือเปล่าให้พี่คนเดียวไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรอกนะเห็นพันเนี้ยผมคือเม็ดบัวใหญ่นะครับเจ้าแม่เลยนะเดินปกติเหมือนดังงามแต่พอเวลาวิ่งเหมือนคนเมาอ่ะ <laughs> เฮ้ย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 อย่าหันมานะเฮ้ยมันหันมาเฮ้ยมันใช้ไม่ได้แล้วรอเสร็จยังเสร็จแล้วไปแล้วนะจ๊ะวายโอ้โหหน้าก็มาแต่เราก็ยังลบอยู่ดีไปแล้วไม่หลุดเหรอหลุดสิ <laughs> สนใจวาดรูปไหมจ๊ะไกลไกลๆไม่ต้องกลับมาหรือถ้ากลับมาก็อย่าพึ่งต้อนี่ขอสักครึ่งทางก็ยังดีเฮ้ยโอ้ฮูฟับ แล้วทีนี้ทำไงปั่นไม่ได้ด้วยพี่ถ้าพี่จะไปพี่เอาลากไม้พี่ไปด้วยโอ้โห กระดูกเป็นหางปลาหมึกเลยอีกนิดเดียวอย่าพึ่งนะไม่เห็นใช่ไหมโอ้ตาถั่วว่ะอยู่ใกล้กันขนาดนี้แต่ไม่เห็นกันได้ไงเฮ้ยโอ้เดี๋ยววิ่งผ่านให้ดูเลยมาว้าว มาตามมาเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยข้างหน้าก็มีลูกโป่งเน่าแต่ว่าไม่มีผล มาดิ อ้อมเลยครับนี่โฮสเต็ปแล้วไงอันนี้กัดดิเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนนะกลัวหมดเลยไม่ต้องมาสนใจนะฮะว่าทำไมแดนดี้มันหน้าเป็นแบบนั้นดูหน้าสิทุกคนของดีทั้งนั้นเลยให้ดูที่แดนดี้ขายดิมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เรื่อง <laughs> ในรอบนี้เหมือนเกมจะใจดีกับเรามากเลยนะฮะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเหมือนเกมจะบอกว่า20ชั้นได้แล้วนะพี่ อ๋อแต่เราก็อยากจะบอกเกมเหมือนกันว่า20ชั้นไม่รอดหรอกพี่ชั้นที่10พี่ก็ไฟดับเลยอะห้องนั้นจะรู้ว่าหายไปแล้วจริงสินะแล้วแบบนี้ก็เท่ากับว่าไอตัวที่เป็น Twisted ของตัวกิจกรรมพวกนี้ก็ไม่อยู่แล้วหรอน่าเสียดายเนาะเดี๋ยวนี่เรายินเสียงอะไรบอกว่าวะแค่หน้ามุยไม่ใช่หรอ มาเลยเหรอ ปะโถก็มันแบบว่ามันได้ของดีอะพี่ผมก็ไม่อยากซื้อของจากร้านพี่ไหมอะ <laughs> ยาที่เก็บมาทั้งหมดมันจะเอาไปหมดแล้วอะไอ้ท่าแม่ตายกล่องของขวัญของเราใช้กระแดนดี้ได้ปะ <laughs> ไม่อยากลองเลยไอ้แดนดี้นี่ยังไงนะจำไม่ได้ละ เวลาเราปั่นเครื่องเสร็จมันจะมาใช่ไหมหรือเหมือน Bobette เก็บของไม่ได้เอ๊ยยังไงวะไม่เจอนานสับสนแล้วเอาเป็นว่าปั่นเครื่องเสร็จวิ่งหนีแล้วกันนะเสร็จแล้วไปแล้วเฮ้ยมันมาอ๋อชอบนี่ก็มาโดนตัวนี้ดีกว่าแล้วมั้งยาที่ได้มามันเอาไปแล้ว แล้วทำไมต้องมาพร้อมกับไฟดับด้วยอ่ะโอ้โห น่าจะมาแวะกินขนมทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้หวังว่าอ๋อหวังว่าไอ้กล่องคริสต์มาสของเรามันจะใช้ได้นะถูกปะ โอ้โหดักหน้าแบบชาญฉลาดใครสอนเองมาช่วยบอกผมทีกี่วิอู้หลุดไวว่ะหลุดไวได้อยู่ได้อยู่ขายของก็ไม่ดีพอลูกค้าไม่ซื้อก็มาไล่งับลูกค้านิสัยไม่ดีเลยเอ้ยเดี๋ยวดิเราปั่นเสร็จนี่หว่าลืม แหมมัวแต่บ่นลืมไปเลยมันอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาทางนี้ว่ะเฮ้ย เก็บ <laughs> ฉลาดไม่เกินไม่เกินแล้วหรอ เอาจริงๆอยากลอง skill ให้ทุกคนรู้เหมือนกันนะว่าใช้กระแดนดี้ได้เปล่าแต่ไม่กล้าใครเคยลองกระแดนดี้บอกหน่อยฮะว่ามันใช้ได้ผลไหมมันกัดของขวัญเราแหลกไหมหรือว่ามันดมๆเฉยๆแล้วสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ยจะเสร็จแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเอาเชอะใช้เลย อ้าวได้ว่ะไปไกลๆนะไกลๆไกลๆ <laughs> ต่อให้เป็นแดนดี้ก็งับกล่องของขวัญไม่ลงสินะ ไปแล้วครับ สวัสดีฮะทุกคนสาเหตุที่เราต้องถ่ายชั้นนี้อยากรู้สินะเพราะอะไรเพราะตรงนั้นไง คิดว่าจะชิลไปจนถึงชั้นที่15ซะอีก6เครื่องเต็มๆกับชั้นนี้ไม่เหลืออะไรเป็นประกันชีวิตแล้วเว้ยอยากได้กล่องยาเว้ยตั้งแต่เจอไอ้ผ้าพันแผล2อันนั้นก็ไม่เจอยาอีกเลย นึกว่าดวงจะดีจริงๆแล้วดวงไม่ดีสินะ อู้เสร็จแล้ว พี่คนนี้เขาเดินมานี่แล้วครับงั้นเราไปนี่ครับอยากอยู่คนเดียวอีกแล้วอยู่ไหนอยู่นั่นเหรออยู่คนเดียวบ้าบออะไรไปกับเขาตรงนั้นอะ มาดีเป็นเพื่อนไหนว่ามาสิชีวิตมันเป็นยังไงฮะมันมีทุกข์ใจฮะไอ้ผ้าพันแผลนี่ปะใครทำอะไรเธออ๋อไอ้คนนั้นหรือเปล่าโอ้โหเนี่ยนักเลงประจำถิ่นเลยคนนั้นอะไปละ <laughs> ไอ้นี่ก็นักเลงประจำถิ่นเหมือนกันอ้อมครับผมอ้อมไปเจอไอ้นักเลงอีกคนหนึ่งแล้วที่นี่ไม่มีคนดีเลยสินะ อ๋อใครกะเอาวันดีนายก็โดนรังแกเหมือนกันใช่ไหมเราก็ด้วยเราอยู่ด้วยกันมาเป็นยังไงชีวิตไม่ค่อยดีเหรออ๋อ เดี๋ยวค่อยมาคุยต่อได้ปะปั่นก่อนแป๊บนึงกว่าจะเสร็จแต่ละเครื่องมันช่างนานจริงๆ อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ยเวแล้วไปเขาอยู่คนเดียวดีไหมนะ <laughs> เครื่องที่3 4 5เครื่องที่6นี่ตรงกลางแน่เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนปล่อยเขาอยู่คนเดียวไปเถอะ <laughs> แล้วว่าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะฮะเพราะเขาวิ่งมั่วเขาไม่ได้เจาะจงมาที่เราเว้นแต่หมอนี่ โดนได้ไงอ่ะไม่อยากปล่อยเขาอยู่คนเดียวแล้วอ่ะเขาอยู่นั่นแต่จะไปหาเขาก็ไม่ได้ ไม่ทันด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอตามมาไหมอ่ะนี่เลยใช้ได้ปะใช้ได้ <laughs> แล้วบอกอยากอยู่คนเดียวสุดท้ายก็คิดถึงแล้วนี่หว่าแต่เธอหน้าไม่เหมือนเดิมอ่ะเราจำเธอไม่ได้เราเคยคุยกันมาก่อนหรือเปล่าเธอเปลี่ยนไปเธอวิ่งไวขึ้นขอโทษนะเราความจำสั้นเพราะฉะนั้นเธอไปหาเพื่อนใหม่ได้ไหมเราอยากจะปั่นคนเดียวแบบชิวๆในตอนเนี้ยเราเป็น introvert แล้วอ่ะเรานี่แหละอยากอยู่คนเดียวไม่อยากอยู่กับเธอด้วยไอ้นั่นด้วยอย่ามาห้องนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยโล่งมากเลย มันมายืดเข้าให้ ว้าวว้าวหลุดหนึ่งไอ้นั่นก็มาเห็นปะเนี่ยเดินมั่วหรือเห็นโอ้เดินมั่วนี่วะเอาโอ้วิ่งมานักกีฬาทีมชาติเลยนะครับผมก็ไวเหมือนกันนะเฮ้ยแงบแล้วก็แงบเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไวเฮ้ยมันไวสุดๆเลยนี่หวะเฮ้ยมันไวกว่าเราเยอะเลยอะสมแล้วที่เป็นนักกีฬาทีมชาติถ้าวิ่งกันเฉยๆแล้ววิ่งหนีเขาไม่ทันจริงนะ โอเคเครื่องสุดท้ายเฮ้ยอะไรใครเห็นลูกโป่งเน่านี่หว่าต่อให้จะมีอุปสรรคกวากน้ำกวางกั้นเรามากแค่ไหนชั้น20เราก็ต้องไปให้ได้ เวแล้ว นี่แน่มีไว้ทำอะไรเนี่ยรวมเนี่ยมันไปมาก็ไม่เท่าไหร่นะฮะทุกคนใครที่ขี้เกียจไปเดินหาเขาอะไว้เขากระจกแตกไปก็ได้พอกระจกแตกแล้วก็มีข้อดีอะเขาไม่บ่นแล้ว <laughs> จากที่ตอนแรกอยากอยู่คนเดียวใช่ไหมตอนนี้เราว่าเขาอยากกอดเรามากเลยแหละ นี่แน่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็หายแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็มางับลูกค้าอีกโอ้ไม่อยากเจอแล้วผ่านพ้นนั่นไปได้เจออะไรชั้นนี้ลูกโป่งป๊อปปี้เฮ้ยเฉยๆโอ้ขอนไม้ชิวลายมีแค่เลือดแล้วเท่านั้นที่ไม่ชิวขออนุญาตหน่อยดิ นี่อะไรเนี่ยโค้กอีกแล้ว ไอ้แต่โค้กอ่ะเฮ้ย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  ห้องนี้ห้องนี้ไม่ต้อนรับคนนอกนะครับเฮ้ย มันได้เหรอมันโหเอ๋ยเสีย skill เลยอะอย่าลนให้อย่าลนเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรกับห้องเนี้ยไหนๆก็ได้ไหนแล้วขอปั่นเครื่องนี้แล้วกันอันตรายอะเครื่องเนี้ยโอ้นั่นก็อันตรายเหมือนกันอันตรายเต็มไปหมดเลยห้องนี้โคตรอันตรายเฮ้ยไปละ หนึ่งเครื่องสองเครื่องเต็มไปหมด คุณตามผมทันหรือเปล่า เห็นพานี้ผมก็อดีตนางงามนะครับอุ้ยนี่คือเครื่องหนึ่งว่ะลุด <laughs> ปั่นเครื่องนี้ก็ได้วะ ก็นึกว่าชิล <laughs>